ครับผมสำหรับเช้ามื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับมีควายโคมแม่ลูกนะครับมาเสนอให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณาเบิ่งครับผมนะครับ ลูกสาวนะครับ อันเป็นลูกตัวไหนลาเอาเอกสารไปเนี่ย นะครับ ลูกเจ้าสั้นนะครับเด้อนะครับลูกเจ้าสั้นเดี๋ยววิทย์ภูเขียวนะครับก็สิเบิ่งเอกสารซะก่อนนะครับ ลูกเจ้าสั้นนะครับมีใบมีเอกสารครับผมนะครับ หมอไดเนาะผสมนี่หมอตุ้ยครับผมนะครับผสมเทียมโดยหมอตุ้ยนะครับ กำหนดคลอดก็นะครับสามสิบมกราคมหกห้าครับผมนะครับ ส่วนรายละเอียดก็มีเบอร์หมอมีหยังด้วยครับเด้อนะครับโทรหมอสอบถามหมอก็ได้ครับผมนะครับมีใบมีหลอดครับผมนะครับ ลูกเจ้าสั้นอายุจักเดือนละน้อง สามสิบมกราคมหกห้าครับผมนะครับ อ่ะ ลูกเจ้าสั้นงามๆครับผมนะครับลูกเจ้าสั้นงามๆนะครับ นี่ครับผมนะครับ ลูกเจ้าสั้น ส่วนแม่ของเขานี่วิทย์ภูเขียววัดเมื่อกี้นี่ได้ร้อยนะครับร้อยสามเจ็ดครับผมนะครับแต่วิทย์ภูเขียวที่ตีประกันต่ำๆที่ร้อยสามหาพ่อครับผมนะครับเป็นกล้วยอ่างดีเลือกเง่าครับผมนะครับ กล้วยอ่างดี พอบลูกสาวงามๆนี่ครับผมนะครับโอ้ยนะครับสอนแข้งขาครับผมลูกลูกเจ้าสั้นนะครับ กล้วยอ่างดีหน้าขาวดีนะครับ กล้วยลูกสามตัวติดแล้วครับเด้อนะครับกล้วยลูกสามตัวติดแม่นี่ครับผมนะครับส่วนแม่ของเขานี่สถานะท้องว่างนะครับ เป็นกล้วยอ่างดีนะครับลึกหนาครับผมนะครับ บ่มีตำหนิครับผมนะครับขาโทกหางดอกกับบ่มีนะครับ กล้วยกิมสองสั้นนะครับที่ให้ลูกดีครับผมนะครับวิทย์ภูเขียวตรวจสอบบ้างแล้วนะครับโอ้นี่ครับผมกล้วยกิมสองสั้น ท้ายดีท้ายเต็มครับผมใหญ่หนา บ่ผิดหวังแน่นอนถ้าวิทย์ภูเขียวเปิดราคานี่ครับผมนะครับ ถ้าวิทย์ภูเขียวเปิดราคานี่นะครับถือว่าผิดหวังแน่นอน เป็นกล้วยลำจัดตัวดีโอ้ยนะครับ บ่มีตำหนิครับผมนะครับ บ่มีตำหนิผู้ใดหาควายราคาต่ำแสนนะครับบ่ควรพลาดสำหรับโคมนี้นะครับเด้อนะครับถ้าวิทย์ภูเขียวเปิดนะครับ เดี๋ยววิทย์ภูเขียวสิเบิ่งรอบตัวจักหน่อยจังสิมาบอกราคากันครับผมนะครับ ว่าวิทย์ภูเขียวสิเปิดหลายปานใด โอ้แม่ของเขาเนี่ยหนาครับผมหนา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  ไปใส่พอดีๆนี่โอ้ยบ่ต้องห่วงครับผมควายตัวนี้เป็นควายกิมสองชั้นหน้าขาวดีครับผมนะครับ เอาวิทย์ภูเขียวว่ามาพอสมควรแล้วครับผมนะครับแม่ความลูกนะครับ เป็นลูกสาวเจ้าสั้นครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวที่เปิดในราคาเก้าหมื่นนะครับแปดพันบาทครับผมนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวกับศูนย์เก้าสี่เก้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าห้าครับผมนะครับ อ่ะนะครับถ้าผู้ใดเห็นคลิปเฮาแล้วนะครับ จะได้ควายไปเลี้ยงราคาต่ำแสนนะครับเกียรตินี่ราคานี่วิทย์ภูเขียวว่าหายากแล้วครับผมนะครับ กล้วยหนาๆใหญ่ๆตันๆทั้งสี่นะครับ ราคาต่ำๆทั้งสี่นะครับ หายากแล้วครับผมนะครับ โคมนิดๆหน่อยๆซุมื้อนี้ก็ราคาแสนแล้วครับผมนะครับสำหรับควายบ้านนะครับควายราคาดีดหลายซุมื้อนี้ อ่านะครับ ถ้าผู้ใดสนใจในสินค้าเฮาแล้วนะครับเห็นสินค้าเฮาแล้วอย่าซ่าเด้อครับเด้อนะนะครับสำหรับควายโคมนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวว่าบ่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าวิทย์ภูเขียวเปิดราคานี้นะครับเอาสำหรับคลิปนี้วิทย์ภูเขียวฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ